สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mister Poop Channel นะครับผมผมสอบ IELTS มามากกว่า สิบสี่ ครั้งนะครับผมจบจาก University of Cambridge สาขา เอ ไอ Engineering นะครับผมก็ผมจะได้ Cambridge ผมก็ต้องสอบ IELTS ให้ได้เกิน เจ็ดจุดห้า นะครับ ทุกอย่างเกิน เจ็ด นะครับผม เพราะฉะนั้นผมก็เลยเก่งเรื่อง IELTS แล้วก็เลยมาสอน IELTS ให้กับทุกคนนะครับ ถ้าใครอยากเรียนก็ เก้าร้อยเก้าสิบ add line ทักมาเห็นเนาะ คราวนี้วันนี้ผมจะมาใน topic ว่าจะได้คะแนน IELTS Listening ให้ได้ สี่สิบ เต็มได้ยังไงภายใน ห้า นาทีนะครับผมผมบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าพวกมึงไม่ซ้อมนะครับแล้วคลิกเข้ามาดูคลิปกูอย่างเดียวนะพวกมึงไม่มีทางได้เต็มแน่นอนนะครับต้องกลับไป practice นะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ practice นะครับวิธีการ practice IELTS listening ง่ายมากนะครับผมหลายคนเนี่ยจะชอบไป practice แบบว่า เปิดฟัง เฮ้ยผิดว่ะ อ่ะทำทำทำแล้วก็มาเช็ค ผิดทำไงล่ะ ผิดทำไง ตรวจได้คะแนนไม่เต็ม โอเคไหมแล้วก็ข้ามมันไป ปล่อยมันไป แล้วเมื่อไหร่พวกมึงจะได้เต็มล่ะครับ ไม่มีทางนะครับ วิธีทำนะครับ คือเราทำ IELTS listening practice เนี่ยทำเสร็จปุ๊บ ผิดตรงไหน อ่า ถ้าผิดวงไว้ก่อน วงไว้เนี่ยผิด เห็นนะครับ เสร็จแล้วไปฟังอีกรอบ ไปฟังอีกรอบ ดูว่าข้อที่ผิดเนี่ยมันต้องตอบอะไรนะครับทำใหม่ โอเคทำเสร็จปุ๊บ สมมุติว่าถูกก็โอเคละ ข้อไหนถูกก็โอเค ข้อไหนผิดอยู่วงฟังอีกรอบนะครับ ฟังอีกรอบ อ่ะปึ๊บทำใหม่ ฟังอีกรอบทำใหม่จนกระทั่งมันถูกหมด โอเคไหมครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มันทำแล้วมันไม่ถูกจริงๆนะครับผม เราต้องไปอ่าน transcript มันจะมี audio transcript ให้อยู่แล้วครับ ในหนังสือในเน็ตอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันมีให้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่า feedback สำคัญมาก การ practice IELTS นะครับ ไม่ใช่ว่าเรา practice ไปเฉยๆ แล้วจบนะครับทำอย่างเดียวเช็คว่าคะแนนนะกู test ได้ได้คะแนนเท่าไหร่แล้วจบนะครับ ไม่ได้นะครับ feedback สำคัญมาก การฟังซ้ำเป็นสิ่งที่ทำให้เราพัฒนาได้มากที่สุด มากกว่าการทำเยอะนะครับผม ฟังอีกครั้งนะครับ การฟังซ้ำพัฒนาได้ดีกว่าการฟังเยอะ โอเคโหเชี่ยโคตรคมเลย คมกริบนะพี่จะพูดมันหลักมันคมขนาดนี้นะ โอเคนะทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ฟังหลายๆ ครั้งไปช้าๆทำได้ไม่กี่ test เนี่ย ดีกว่าการที่เราไปฟังเยอะๆ แล้วมันไม่ได้กลับมา get feedback เลยเห็นนะครับ เวลาเราฟังซ้ำเนี่ย เราผิดเนี่ย เราจะต้องดูนิดนึงนะ เทคนิคอันหนึ่งนะ ดูนิดนึงว่าที่เราผิดไปครั้งแรกเพราะอะไรนะที่เราฟังไม่ทันครั้งแรกเนี่ย มันต้องตอบว่าอะไรกันแน่เห็นนะครับ ดูนิดนึงว่ามันผิดตรงไหน มันผิดเพราะอะไรนะครับ feedback สำคัญมาก เราจะได้เรียนรู้จาก feedback ถ้าเราจะพัฒนาจากการได้ feedback ไม่ใช่ได้ ไม่ใช่แบบทำ test ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมนี่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยครับ หลายคนบอกว่าไปดูหนังนะครับ การดูหนังเป็นภาษาอังกฤษนะครับ พัฒนาภาษาอังกฤษด้วยการดูหนังนะครับผม แล้วก็มีซับไตเติลขึ้น ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเท่าไหร่นะครับผมสำหรับ IELTS Writing เอ้ยสำหรับ IELTS Listening นะครับผม ถ้าเกิดว่าพวกมึงอยากได้ IELTS Listening เยอะนะครับ ไปฝึก IELTS Listening นะครับ เอาเวลาที่ดูหนังเนี่ยไปฝึก IELTS Listening นะครับผม all in ไปเลยนะครับ ตอนที่ผมสอบ IELTS เนี่ย ผมไม่มีเวลาไปนั่งดูหนังภาษาอังกฤษเพื่อพัฒนานะครับผมหลอกตัวเองไปเรื่อยๆว่า เออเราทำงานอยู่นะในการดูหนังเป็นภาษาอังกฤษด้วยซับไตเติลนะครับผม บ้าบอนะครับ ถ้าเกิดว่าดูหนังภาษาอังกฤษมันอาจจะพัฒนาภาษาอังกฤษจริงแหละ แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยทำให้เราได้ IELTS listening มากขึ้นนะครับผม มาโฟกัสที่ IELTS listening นะครับ เลิกกัญชา เลิกบุหรี่ เลิกเหล้านะครับ โฟกัสที่ IELTS listening เข้าใจไหม นี่คือวิธีที่ทำให้เราทุกคนนะครับ ได้คะแนน สี่สิบ เต็ม สี่สิบ เต็มเหมือนผมนะครับ สี่สิบ เต็ม สี่สิบ เต็มเหมือนผมภายใน ห้า นาทีนะครับ ก็คือมาฟังกูด่า ห้า นาทีเนี่ย <laughs> นั่นแหละ โอเคเนาะ ส่วนถ้าใครอยากได้เทคนิคความรู้ในแต่ละ task นะครับว่า IELTS listening ในแต่ละ task ต้องทำอะไร มีเทคนิคอะไรบ้าง ต้องดู keyword ยังไง get ยังไงนะครับผม ตอนนี้มี IELTS reading listening writing นะครับ เพียงแค่ราคาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ add line แล้วทักมาเลยนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม listening สี่ สี่ชั่วโมง สิบห้า นาที สิบหก นาทีนะครับผม ส่วน writing ห้า ชั่วโมงครึ่งนะครับผม แล้วก็ reading สี่ ชั่วโมงครึ่งนะครับผม task part ละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสนใจทักมาเลยเด้อ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ คลิปดีๆอย่างนี้นะครับ คอนเทนต์ที่โดนที่เข้ามาดูแล้วพวกมึงโดนกูด่าแบบนี้นะครับ มีไม่บ่อยนะครับ พวกมึงทักมา เอ้ยไม่ใช่พวกมึงกด subscribe ไปเลย โอเคเนาะ กดแชร์เพื่อนด้วยนะครับ โอเค เจอกัน ขอให้พวกมึงผ่าน IELTS นะ